สวัสดีครับ ชาว Seven Knights เซิร์ฟเวอร์เกาหลีทุกคนเลยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมแอร์ศิลวาครับ วันนี้เราอยู่กับคลิปอัปเดต patch นะครับ เป็น patch รีเมคชิปนั่นเองนะครับ ซึ่งชิปเนี่ยก็เข้ามาได้ไม่นานนะ ถ้าพูดไปแล้วก็ประมาณ 2 เดือนใช่ไหมประมาณเดือนเดียวนะครับ แล้วก็ชิปเนี่ยไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่นักนะฮะแต่ว่า skill ก็ไม่ได้แย่อะไรนะ ต้องบอกว่าไม่ได้แย่อะไรนะครับ แต่ว่าก็ได้รับการ buff เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะให้ ใช้งานได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็มีการอัปเดตปลีกย่อยนิดนึง ผมขอไปที่การอัปเดตปลีกย่อยนิดนึงก่อนดีกว่านะครับ ก็เป็นกิจกรรมก่อนเลยเนาะของน้องแมนนั่นเองนะครับ อันดับแรกนะครับเป็นกิจกรรมอันนี้จะเป็นเปิด ไม่ใช่เป็นกิจกรรมของสมาร์ทเซนานะครับ ก็คือหอคอยสมาร์ทนั่นเอง ในอัปเดตนี้นะครับมีการเพิ่มชั้นของสมาร์ทเซนาเพิ่มอีก 3 ชั้นนะครับ คือไปสุดที่ชั้น 21 แล้วนะครับ ใครที่ผ่านทั้ง 21 ชั้นก็จะสามารถมารับของรางวัลตามนี้ได้เลย ชั้น 21 ชั้น 10 นะครับ ชั้น 15 ชั้น 19 นะครับ ชั้น 20 แล้วก็ตรงนี้คือกดรับของสมาร์ทเซนานะครับ 7 ครั้งนั่นเองนะอ่ะประมาณนี้ อันนี้คือเกี่ยวกับสมาร์ทเซนาหมดเลยนะครับ อีกอันนึง อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเปิดกิจกรรมถุงโชคดีนั่นเองนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันถุงโชคดีก็ถ้าเปิดครบ100 ครั้งก็ได้ของรางวัลตามนี้เลยนะครับ 10 30 50 70 นะฮะถุงโชคดีนะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งตรงกลางหน้าจอนี้นะฮะสำหรับใครที่อยากเกลือนะครับ ก็มาจัดได้ เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเปิดไปเนี่ยมีหลายคนที่ได้ไอชิ้นส่วนเนี่ยนะครับ ชิ้นส่วนเนี่ยมันสามารถเอาไปแลกเป็นแหวนชุบ6ดาวได้ใช่ไหมแต่ว่า มีหลายคนที่เก็บสะสมชิ้นส่วนเนี่ยยังไม่ครบนะครับเขาก็เลยเอากิจกรรมเนี่ยกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งใครยังขาดอยู่ก็ไปจัดได้ รวมไปถึง ไอ soul shard เนี่ยไอ shard เนี่ยนะครับมันสามารถผสมเป็นแหวนชุบ5ดาวได้แล้วด้วยนะ ในตอนนี้นะครับเขาเพิ่มเข้ามาให้ ก็ ไปที่ระบบรวมได้นะ อ่ะ ตอนนี้มันจะมี นี้6ดาวนะครับ ใช้ ไอผลึกไม่แค่20 อัน แล้วก็ใช้ 2 อันในการแลกแหวนชุบ5ดาวได้ทำไมมันต่างกันเราฟ้ากับเหวอย่างงี้วะเนี่ยอ๋อถูกแล้วก็ แหวนชุบ5อันมันก็คือ แหวนชุบ5ดาว10อันก็คือแหวนชุบ6ดาว1อันใช่ไหมอ๋อโอเคเข้าใจละนะฮะ อันนี้ เหมือนจะไม่จำกัดนะใช่ไหม5ดาวแรกได้ไม่จำกัดแต่ว่าแหวนชุบ6ดาวเนี่ยจะจำกัดไอเดีย1ครั้งเท่านั้น รู้สึกว่าคนที่แลกไปแล้วในครั้งที่แล้วจะไม่สามารถแลกได้อีกนะครับ อันนี้ไม่ชัวร์นะครับ ของรางวัลอื่นๆก็ตามนี้เลยนะ ใครมี ruby ก็มาจัดได้นะครับ ส่วนตัวผมอาจจะเปิดเล่นนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันก็มีออก costume บ้างอะไรบ้าง ซึ่งผมยังไม่มีไง ก็ไม่ได้แย่นะ อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยผมก็เอาไปเติบโตได้นะครับ ถือว่าไม่ได้แย่มากมายนักนะ อาจจะมาเปิดเล่นนิดหน่อยนะครับอ่ะ ประมาณนี้สำหรับการอัปเดตอ้อส่วนสมาร์ทเซนาอยู่ตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะ ใครที่ยังไม่ผ่านชั้น 18 นะครับ ก็อย่าลืมไปลงต่อเพื่อให้จบชั้น 21 ได้ ส่วนผมเนี่ยยังติดแงกอยู่ที่ชั้น 15 อยู่นะ ยังไม่ผ่านสักทีนะครับ รวมไปถึงเขาได้ เขาได้ปรับลดระดับความยาก
여우 의 혼불이여.
ชั้น 18 ลงมาลงนิดหนึ่งนะผมไม่รู้ว่าปรับลดขนาดไหนนะ
달빛 아래
แต่เขาบอกมาว่าชั้น 18 ลงไปเนี่ยจะปรับ ลดระดับความยากลงเล็กน้อยนั่นเองนะครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราไปดูกันที่ตัวชิปกันดีกว่านะครับ ชิปเนี่ย ได้รับการรีเมคเรียกว่าได้รับการ buff ดีกว่านะครับ มีการปรับปรุง เอฟเฟกต์นิดหน่อยนะครับ โดยรวมแล้วทำหน้าที่เหมือนเดิมนะ แต่ดีขึ้นนะครับ
굉장한 거 보여줄게. 기대하라고!
ชิปนะครับ ชิปเนี่ยมี passive เป็นเลือดเหลือหนึ่งได้หนึ่งครั้ง แล้วก็จะสลับเลือดกับศัตรูนั่นเอง จริงๆมันคือเอฟเฟกต์สลับเลือดแหละ ไอเลือดเหลือหนึ่งคือมันเป็นเอฟเฟกต์ของสลับเลือดอยู่แล้วเนาะ ผมก็พูดผิดนะฮะ สลับเลือดหนึ่งครั้งนะครับ กับตัวที่เลือดเยอะสุดนั่นเองนะฮะ แล้วก็มีของใหม่ครับบรรทัดที่ 2 เป็นเอฟเฟกต์ protection effect protective ใช่ไหมเดี๋ยวนะ เป็น protection หรือ protective ก็ได้แหละอ่ะเป็นเอฟเฟกต์คุ้มกันแล้วกันนะอ่ะเอฟเฟกต์คุ้มกัน <laughs> 50,000นั่นเองเอฟเฟกต์คุ้มกันคืออะไรนะครับเอฟเฟกต์คุ้มกันเนี่ย จะทำงานก็ต่อเมื่อชิปนะครับถูกโจมตีนะครับแล้วเลือดเหลือต่ำกว่า 60%ย้ำนะครับถูกโจมตีนะครับแล้วเลือดต่ำกว่า 60%นะครับ สามารถ ทำงานได้1ครั้งนะครับเอฟเฟกต์นี้ ผลของมันก็คือจะเสกเลือดเทียมนะครับให้กับเพื่อนในทีมตามจำนวนที่กำหนดไว้ก็คือ 50,000 นั่นเองพูดง่ายๆคือโดนตีเลือดเหลือต่ำกว่า 60ปุ๊บแจกเลือดเทียม 50,000 ทั้งทีมนะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็เขามีคอมเมนต์ต่อไปว่า พวกเอฟเฟกต์ที่เป็นสลับเลือดหรือว่าเป็นเลขม่วงเนี่ยอย่างที่รู้กันคือที่ผมบอกเมื่อกี้ว่า เมื่อถูกโจมตีใช่ไหมแต่ว่าการสลับเลือดหรือว่าการหัก HP โดยตรงอย่างเช่น skill ของรินเนี่ยมันไม่ใช่การโจมตีครับเพราะฉะนั้นต่อให้ชิปจะเลือดเหลือต่ำกว่า 60 เอฟเฟกต์นี้ก็จะไม่ทำงานนะครับถ้าโดนผลสลับเลือดหรือว่าโดนเลขม่วงนั่นเองนะอันนี้คือเงื่อนไขของ skill คุ้มกันนะครับหรือ protection หรือ protective effect นั่นแหละนะครับอ่ะเป็นของใหม่นะครับ ต่อมา อันล่างมีการ buff เพิ่มนิดหนึ่งนะครับก็คือเพิ่มพลังป้องกันนะครับให้กับอัศวินธาตุดินกับธาตุมืดนะครับ 10% ตามพลังโจมตีของตัวละครนั้นนะครับยิ่งตัวละครนั้นพลังโจมตีเยอะก็จะยิ่งได้รับพลังป้องกันเยอะขึ้นตรงนี้เขา buff เพิ่มเติมจากของเก่าของเก่าเนี่ยจะเพิ่มไม่แค่ธาตุมืดเท่านั้นแต่ว่าพอเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็เกิดอาการว่าเอ๊ะ งั้นเราก็ต้องใส่ลูดี้อยู่ดีไหมเพราะว่าลูดี้มันเพิ่มป้องกันให้ธาตุดินธาตุอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้มันก็เลย buff มาว่าอ่ะเพิ่มให้ธาตุดินด้วยเลยแล้วกันนะถ้าอย่างนี้เอ๊ะหรือว่าจะไม่จำเป็นต้องใส่ลูดี้แล้วหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็เป็นทางเลือกแล้วกันนะครับตอนนี้ buff ทั้งธาตุมืดแล้วก็ธาตุดินเลยนะในตัวเดียวนะครับรวมไปถึงก่อนหน้านี้มี spoil costume ใหม่ของอีวานมาแล้ว dev เขาบอกว่ากำลังพิจารณาอยู่ว่าจะรีเมคดีไหมนะครับเป็นไปได้ว่าชิปอาจจะ มารออีวานหรือเปล่าก็เลยเปิด buff ว่าเพิ่มพลังป้องกันเอาไว้เผื่อว่าเราใส่อีวานแล้วเราไม่ได้ใส่ลูดี้นั่นเองนะครับอะไรแบบนี้นะก็เป็นไปได้นะ SBA นะครับ buff ขึ้นจากเดิมนะครับเป็น 50% แทน แต่ว่าลดความแรงจาก 300 เหลือ 150 นะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนนะครับจากการแจกพิษนะฮะ ปกติจะเป็นตี ใช่อะไรวะ เดี๋ยวลืมนะครับแป๊บหนึ่ง <laughs> ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นจำไม่ได้นะครับ ก็ ตีหนึ่งเป้าใช่ไหมแล้วก็จะแจกพิษให้กับ 2 ตัวนาน 2 turn นะครับ ตอนแรกเนี่ยมันแจกพิษแค่เป้าเดียวนะครับ ก็คือตีไปปุ๊บแล้วก็แปะพิษแปะ ซึ่งมันดูแบบว่ามันช้าแล้วมันเป้ามันน้อยใช่ไหมเขาก็เลยแบบว่า ปรับเป็น 2 เป้าแล้วกันจะได้แจกพิษเร็วขึ้นนะครับ ได้มาถึงโต้ปุ๊บก็ได้พิษเลย 2 ตัวอะไรแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ skill ใช้งานเหมือนเดิมนะครับ skill แรกเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากนะ ก็เป็น skill โจมตี 4 เป้า 2 ครั้ง 130% นะครับ เร่ง 2 turn นะ ประมาณนี้นะครับ เดิมๆเลย นะฮะ skill นี้ก็เช่นกันนะครับ ก็ มาถึงนะครับ แก้สถานะให้กับทีมได้นะครับ ก็ เป็น skill priority สายป้องกันนะครับ ก็คือเป็นพวก skill buff ต่างๆนะ แก้สถานะให้เพื่อนได้เลยนะครับ เปิดมาใครติดสถานะปุ๊บ skill นี้ทำงานทันที รวมไปถึงมันจะแจก buff อำพรางให้กับตัวเองครับ ซึ่ง buff อำพรางเนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นการลด damage 5 เป้านะครับลงนะฮะแล้วก็ไม่ถูกโจมตีด้วย skill 1 เป้า ไม่ถูกโจมตีด้วยการโจมตี 1 เป้านะครับอย่างนี้ดีกว่านะครับ ทั้ง skill แล้วก็ตีปกติด้วย แล้วก็ลด damage 5 เป้าลง 50% มั้งถ้าผมจำไม่ผิด แต่ว่าพออัพของ พอปลดล็อก skill ของชิปแล้วเนี่ยไอเอฟเฟกต์อำพรางนะครับมันจะเปลี่ยนจากลด damage 5 เป้าเนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นลด damage 4กับ 5 เป้าเลยนะครับ แต่ว่าค่าเปอร์เซ็นต์แน่นอนว่ามันจะน้อยลงนะ เป็นลด damage 4กับ 5 เป้า 20%แทนนั่นเองนะครับ ก็ครอบคลุมมากกว่าขึ้นใน arena นะครับอ่ะ ส่วน skill Awake นะครับ skill Awake บอกว่าโจมตี 5 เป้า 270%นะครับ ทะลุ buff นะฮะ แล้วก็มอบ debuff นะครับ Recovery Absorption นะครับ หรือว่า ดูด heal นั่นเองนะฮะ คือถ้าเกิดไอตัวที่ติด debuff นี้เนี่ยเขา heal นะครับเขาเด้งเลือดด้วยอะไรก็ตามนะฮะ ตัวชิปเราเนี่ยจะ heal ตัวเองขึ้นมาด้วยนะครับ 50%ของเลือดชิปในขณะนั้นนะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ ประมาณนี้เรียกว่าดูด heal แล้วกันนะ <laughs> นะฮะ โอเค ก็ของรักนะครับของรักเนี่ยเขาบอกไว้ว่า อันไหนวะ อันนี้ปะ ของรักเนี่ยเขาบอกว่าตอนที่มันสลับเลือดอะครับ มันจะแจกพิษนะครับ ตอนแรกเนี่ยมันแจกพิษแค่ เท่าไหร่วะ2ตัวป่ะ สลับเลือดแจกพิษ1ตัวมั้ง หรือไม่แจกนี่แหละ แต่พออัพของรักปุ๊บนะครับ มีของรักปุ๊บ ตอนสลับเลือดเนี่ยจะแจกพิษให้กับ4ตัวเลยนะ ตอนนี้คือ4ตัวเนี่ยจะติดพิษหมดเลย เอามาไม่ได้อัปเดตตรงนี้หรอวะ สลับเลือดตรงนี้มั้งนี่นะตอนสลับเลือดนะครับ ตอนที่เอฟเฟกต์นี้ทำงานนะ เห็นไหมนะชื่อเหมือนกันนะครับ สลับเลือดนะครับปุ๊บนี่ก่อน 100%นะครับ มอบพิษนะครับ4เป้าหมายนะครับ นาน2 turn นะ ซึ่ง damage พิษ 300%เนี่ย อันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ มันก็ไม่ได้แรงอะไรมากนักนะ ซึ่งพิษเนี่ยแน่นอนว่ามีทั้งเอฟเฟกต์ลดพลังโจมตี ลดพลังป้องกัน ลดอัตราต้านสถานะนะ ถ้าติดพิษมาทีเนี่ยถือว่าทีม speed เนี่ยจืดเหมือนกันนะครับ ก็ ถือว่าชิปเนี่ยรีเมคมาทำให้แจกพิษได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ buff ทีมได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ จาก passive เอฟเฟกคุ้มกันนะครับ 50,000 นะฮะแจก เลือดเทียม 50,000 นั่นเองกับ เพิ่มความป้องกันให้กับธาตุดินด้วยนะ รอบนี้นะครับ ก็ทำให้ชิปเนี่ยมีความน่าใช้มากยิ่งขึ้น อย่างที่บอกไปตอนแรก skill ชิปมันก็ไม่ได้แย่อะไรมากนักนะ แต่ว่าก็ buff ขึ้นมาให้เก่งขึ้นนั่นเอง โดยที่มีเขาของ skill เดิม ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างดีนะ ต่างจากตอนทาราที่แบบว่าเห็น skill ก็เอ้าอีหยังวะอะไรอย่างนี้นะ แต่ส่วนชิปเนี่ย ถึงแม้ว่าจะ buff มาแล้วเนี่ย ผมยังไม่แน่ใจว่าตัวชิปจะสามารถเข้า meta ได้หรือเปล่านะ เพราะว่าอย่างทีมถึกเองเนี่ยมันก็ค่อนข้างแน่น แล้วก็คนทำสเกลเป็น soul ค่อนข้างสูงแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะยอมย้าย soul ของสเกลเนี่ยมาให้ชิปหรือเปล่านะครับ อ๋อแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ชิปเปลี่ยนไปเนี่ยคือเขาไม่มี buff block แล้ว ตอนแรกเนี่ยมันมี buff block อยู่ซึ่งมันทับลายกับเพลตันนั่นเองนะครับนี่ก็ดีมากนะครับแอบดู skill นิดนึงแล้วกันนะ
슛! 멍청아, 여기다! 특대형으로 보내주마! 흐차! 여기다! 각도 완벽했고 하마터면 못 볼 뻔했잖아! 섭섭하게! 시간이 지나도 남는 건 없어! 최고의 순간을 즐기라고!
อ่ะเดี๋ยวมาลองดูว่าชิปจะเข้า meta หรือเปล่าอ้อแต่ว่าอันนี้แอบย้อนแย้งนิดหนึ่งนะ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเขาอัปเดตสัตว์เลี้ยงตัวใหม่มาใช่ไหมซึ่งสัตว์เลี้ยงบาร์สเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงที่สายถึกเน้นถึกเลยนะครับ ก็มันจะไม่มีเพิ่ม SPA เนี่ยนะครับ แต่ว่าชิปเนี่ยได้รับ buff SPA ขึ้นมานะครับเป็น 50% แล้วก็ ช่วยให้มีแจกสถานะพิษได้ดีขึ้นนะ ก็เลยมองว่าเอ๊ะเขาน่าจะ buff ชิปมาเป็นโตโต้ มากขึ้นหรือเปล่า แต่ว่าพอถอดสัตว์เลี้ยงมิสเตอร์อาร์เมอร์ออกไปเนี่ยทำให้ SPA เนี่ยของทีมเนี่ยน้อยลงนะ ไม่รู้ว่า SPA 50% ของชิปเนี่ยจะเพียงพอหรือเปล่า ต่อให้ใส่ gem เพิ่ม SPA เข้าไปหรือว่าใส่อาวุธเข้าไปเนี่ยก็ มันยังโดนสัตว์เลี้ยงมาอีกของอีกฝ่ายไอ้งูอ้วนนะครับลดอยู่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเพียงพอในการ ใช้งานหรือเปล่านะ ต้องรอดูนะครับว่าอะไรจะ work กว่า หรือว่าคนจะกลับไปใช้มิสเตอร์อาร์เมอร์เหมือนเดิม อันนี้รอดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับอ่ะโอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอัปเดตสัปดาห์นี้นะครับ อัปเดตสัปดาห์นี้มีอะไรอีกไหมนะครับ เก็บตกเพิ่มเติมก็เรื่องของ dungeon นะฮะ dungeon เรียกว่าอะไรดี หินเปลี่ยนของรักแล้วกัน หินเปลี่ยนของรักเนี่ยตอนแรกเนี่ยมันจะแยกเป็นของออลลี่ของแทโอใช่ไหมครับ ซึ่งผมเคยสงสัยคาใจตั้งแต่ออลลี่เข้ามาแล้วว่าเอาทำเป็นของรักออลลี่แบบนี้งั้นเดี๋ยวตัวต่อไปมา ก็ต้องทำเป็นของรักของตัวนั้น ตัวต่อไปมาอีกก็ทำเป็นของรักของตัวนั้นอีกเหรอ เป็นหินแบบเฉพาะเฉพาะของแต่ละตัวแบบโซอย่างเงี้ย มันจะไม่วุ่นวายเปล่าๆหรออะไรอย่างนี้นะครับ สุดท้ายเขาก็เปลี่ยนนะครับ เป็นหินแบบหินอันเดียวกันเลย ใช้กับใครก็ได้ เออ มันก็ควรจะเป็นอย่างนี้แต่แรกแล้วหรือเปล่า <laughs> นะฮะตอนนี้ก็คือเป็นหินแบบสามัญนะครับสามารถใช้กับแทโอก็ได้หรือออรี่ก็ได้นั่นเองรวมถึงตัวละครอื่นๆในอนาคตก็จะใช้หินแบบนี้ไปเลยอันเดียวนะครับง่ายๆนะไม่ยุ่งยากนั่นเองนะครับ ต่อมาเห็นเขาว่ามีการเพิ่มของขายในร้านค้านะครับเดี๋ยวไปแอบดูนิดนึงว่ามีอะไรเพิ่มเติมมาหรือเปล่านะ
어 머나, 아이템 좀 바꾸셔야겠 다.
อ่ะ เขาบอกว่าร้านค้ากิลใช่ไหม อ๋อมีเหรียญทองนี่เพิ่มเข้ามานะครับตอนแรกมันมีแต่80ประตูกิลนะก็มีแบบเวอร์ชั่นถูกนะครับ20ประตูกิลเข้ามานะก็ถือว่าโอเคนะครับเผื่อบางทีแบบเหรียญกิลน้อยไงก็ใช้นี้แทนได้นะดีเหมือนกันบางทีแบบมันเหลือเศษนิดนึงแล้วแบบผมรีบเว้ยผมแบบซื้ออันใหญ่ไม่ได้ไงอะไรเงี้ยนะ <laughs> ก็โอเคนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับการอัปเดตสัปดาห์นี้นะครับที่เหลือเดี๋ยวมีเพิ่มเติมเนื้อหาที่เขา spoil มาเล็กน้อยนะครับก็คือ อีวานนะครับแล้วก็เมย์นั่นเองซึ่ง2ตัวละครนี้นะครับเป็นตัวธรรมดาแล้วก็จะเป็นชุด costume นะครับที่เข้ามาใน Mercenary พร้อมกับด่านใหม่ของ Mercenary ที่เขาได้ spoil ไว้ เมื่อตอนสัปดาห์ก่อนๆนะครับว่าจะเพิ่มเข้ามา แล้วเขาก็เลยบอกอีกว่ากำลังพิจารณาอยู่ว่าจะรีเมค2ตัวละครนี้หรือเปล่านะผมก็เลยมองว่าเอ้ยงั้น ship ที่มีเพิ่มพลังป้องกันธาตุดินเนี่ยอาจจะเอามารองอีวานหรือเปล่านะครับอันนี้ต้องรอติดตามดูว่าอีวานอาจจะได้ comeback ลง arena อีกครั้งนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ confirm art สมบูรณ์แบบของวาเลซ่านะฮะตอนแรกเป็นแค่ต้นแบบใช่ไหมตอนแรกเนี่ยจะยังไม่มีทรายนะแล้วก็ผ้าคลุมอะไรยังไม่ได้อลังการขนาดนี้นะครับก็เสร็จแล้วนะครับอันนี้คือ art จริงแล้วว่าจะใช้ art นี่แหละเดี๋ยวขอไปปั้นโมเดลก่อนนะครับไม่รู้ว่าอีกประมาณ 2-3 เดือนแหละนะครับไม่เกินนี้นะไม่เกิน3 เดือนนี้วาเนซ่าน่าจะเข้ามาละผมรออยู่นะครับวาเนซ่าจูบูจูบู <laughs> นะฮะอันนี้ก็เป็นอัปเดตสัปดาห์นี้นะครับก็ น่าจะประมาณนี้นะไม่น่าจะมีอะไร ตกหล่นแล้วเดี๋ยวแอบดูนิดนึงนะครับ มี hot time นะครับก็ วันที่ 15-16 นะครับ 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มนะครับ drop item นะฮะ 17-18 นะครับมี2ช่วงช่วงแรกคือเที่ยงถึง 4 โมง drop monster แล้วก็ 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม drop item เหมือนเดิมนะครับอะไรประมาณนี้นะ นอกจากนี้ก็มีพวก login นะครับอันนี้ผมข้ามไปเลยกันเนาะเพราะว่ายังไงมันก็ได้ของอยู่แล้วนะครับอย่าลืมเข้าเกมทุกวันนะครับ โอเคตามนี้ฮะสำหรับอัปเดตในวันนี้ก็ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย